ทั้งสองบริการนี้จะหากว่าใครปฏิบัติได้การบรรลุมรรคผลถึงขั้นประโสูาิีทาคานาคารหันจะทำได้รวดเร็วกว่าสุขวิปัสสโกมากซื่อว่าเป็นกรรมฐานที่ไม่ใช่ประเภทนั่งหลับตาเดินขอโทษไม่ใช่นั่งหลับตาไอ้นั่งมันเดินไม่ได้ ขั้นสุขวิปัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการบรุอลหัน์แบบง่ายๆแต่ถ้าว่ากำลังใจของเราผู้ปฏิบัติเวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราคำว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยะม่นั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นประสูติสิกาคานาคารหันได้แต่ดูว่าสุขวิปัสสโกนี้เหมือนกับคนหลับตาแล้วก็ผ้าดำโหกตาเดิน มันไม่สามารถจะเปรื่องความสงสัยขขาตนเองได้ถ้าบาังเอิญล้วได้สองในวิชาสามคือทิปิ์กุยานและปุเพนิวาสานุสติยานได้ยานดังสองรายการนี้ก็เหมือนกับคนลืมตาเดินคนลืมตามองเห็นทางที่ตอนนี้ผมยังไม่พูดว่าเดินนะขพรภะไยนะ เมื่อคนลืมตามองเห็นทางสามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทางไหนทางนี้ไปทางไหนเจะเรื่องความสงสัยในการตักตัดสังโย์ของเราได้แบบง่ายกว่าสุขวิปัสสโกแต่แต่หากว่าเราได้พิญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอภิญญาหกม่รู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อยใช้เวลานาน,าน เราใช้ปัญญาเล็กกันคือมโนโมยิธิถ้าเราสามารถทำมโนมยิธิได้สามารถถอดอธิษยสมานกายคือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เปลือกไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือกเอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสูภภภ่พรมโลก ไปนรกไปสู่ดินของเปรตอสุรกายหรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูญานสามารถจะไปถึงพนิพพานได้แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ตอนนี้สำหรับมโนยิธินี้ถ้าเราได้แล้วผลแห่งการมารุมาผลจะรวดเร็วกว่าวิชาสามมาก เคอใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึกสำหรับด้านที่มิคุยยนก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้เราจะพูดกับพรหมก็ได้เราจะพูดกับสัตว์รกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพญยายมก็ได้ แส้งว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหวกำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกมากแต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มคผลช้ากว่าในด้านข้อปิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญานี่จะสอยขั้นมโนยิธิเท่านั้น อย่าไม่สอนถึงขั้นอภิญญาหกซึ่งต้องใช้เวลามากนึกสุขว่าจะช้าดีไม่ดีเก้าสิบปียังไม่ได้ถ้ากำลังใจไม่เข้มแข็ง <c oughs> <c oughs> นี่ถ้าจะพูดกันถึงการสำเร็จเนื้อมักผลถ้าจะว่ากันถึงมักผลจริงๆการปฏิบัติถึงในขั้นสุขวิปัสสโกก็ดีเตวิโชก็ดี เระพิญโยก็ดีปฏิสัมมิทัปโตก็ดีก็ใช้กำลังเสมอกันคำว่ากำลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะ <c oughs> แต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่ยสนใจน้อยเกินไปนี่ไม่สนใจน้อยเกินไปผมจะรู้ได้เพราะความฉลาดเพราะหรือว่าความโง่ของพวกท่าน แต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตามถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอนผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจรารณาถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้จิตอย่างอื่นหรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้จิตในการงาน ก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทำการงานนั้นโดยเฉพาะและก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตามแบบของอิทธิบาสีอิทธิบาสีนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดถ้าว่าบ,บรรดาพวกท่านหลายที่อิทธิบาสีแล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกชาติ นืออีกหลายอสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมดเราฟังกันมาทุกวันทีนี้การที่ทําจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทํางานอยู่เอาจิตจับอยู่เฉพาะงานแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำนะ่ะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งอย่าใช้ความโง่ทำงาน ใช้ความโง่ทำงานในงานมันมีเฉพาะหน้าก็อทำดุยมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไงมันควรจะเร็วมันควรจะช้าจะรุกล่ายให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจทำส่งไปผลมันก็ได้ไม่กันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียวคือได้งานที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าเราใช้กำลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐาน <c oughs> ทำไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วยจิตจับอยู่ในงานคิดว่าไอ้งานที่เราทำนี่คนที่เขาทำงานอย่างเรานี่มันก็ทำมาตลอดทุรยะตั้งแต่ต้นกลับหรือกลับไหนๆเขาก็ทำกันแล้วทำแล้วมันก็ตายทุกคน ในผลงานที่เราทำเราทำดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยล้นน้อยผลที่สุดไอ้วัตถุที่เราทำเนี่ยมันก็พังในคนที่ก็เคยทำงานมาก่อนเราเนี่ยมันก็พังเหมือนกันแล้วเราจะมานั่งโอ้เกิดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย ถ้าทำกิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กำลังแรงงานใช้ปัญญาพิจรารณาด้วยแล้วก็ไอ้ความฉลาดมันก็เกิดต้องใช้ดุญวินิ์ว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควรความสามารถเขาเรามีอยู่แค่ไหนรู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควรแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิต ไอชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทํามันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยดันน้อยนี่งานมันขึ้นมาทีละนิดดันนิดนทีน่สุดงานมันก็โตในที่สุดมันก็ถึงที่สุดชีวิตของเราก็เหมือนกันมันเล็กขึ้นมาแล้วมันก็โตขึ้นไปทังที่สุดคือร่างกายในเมื่อถึงที่สุดไปไหนโซมสิทางเสื่อมลงไปทีละน้อยลัน้อยนที่สุดก็พัง อาสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราะอระาเกาะบนไว้ทำไมขั้นห้าแต่ว่าก,การไม่เกาะขั้นห้านี่ไม่ใช่กี้เกียรติทำการงานทำงานตามภาระทำงานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไปใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้ประการพิจารณานี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิบาสโกก็ต้องทำอย่างนี้ เวิโชชะละพินโยปฏิสัมมิทัปโตเขาก็ทำกันอย่างนี้นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือสรงสมาธิจิตหรือวิปัสนาญาณเมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำและดูหนังสืออะไรก็ตามเถอะถ้ายิ่งของเรานี่ได้กำไรมากเทปเสียงมีอยู่ไม่ขาดสายเมื่อว่าจะกการงานเปิดเทปฟ,ฟังเสียงไปจิตใจก็ หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่างถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่จิตใจจับคำภาวนาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิตเพราะว่าจิตเป็นสมาธิว่างจากนิวรณ์ไอ้คนที่จิตโง่มีอารมณ์พุ่ง ถ้ามีความเข้าใจผิดนะีน่วรไม่เข้ามาสิงใจถึงได้สแสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมาถ้านี่วร์มันมันหลุดออกไปจากใจกจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิดนี่ที่ผมรู้พวกท่านนะผมรู้ถ้าเป็นพระเป็นในนุบาสุบาสิกาก็ตาม ที่รู้ว่ายังไม่ฉลาดคือยังไม่ได้อะไรขึ้นมามากมายนักหรือบางท่านก็นเลยไม่ได้อะไรเลยก็เพราะว่าจิตไม่เอาจริงถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคนไอ้ห่อคอยเอาจริงๆตามที่แนะนําเถอะหรืว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดา ดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธีเออดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังเสลยเสียงผ่านหูไปเลยเอาหูทำเป็นหูก็ทกะไปเสียตาเห็นหนังสือแล้วตาเป็นตากระทูไปเสียไอหูก็ทะตากระทูนี่ไอหูมันหัวทะฟังไม่ได้ยินตากระทูมองดูอะไรไม่เห็น นี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะพูดถึงด้านทิพยุคยานก่อนถ้าเราได้ทิพยุคยานแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาติยานเจโตปริยานปุเพนิวาสานุสติยานอาตีตัมสียานอนาคตัอนาคตังสิยานปัจจุปนังยัสญญยานยถากรรมุตายาน หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของคนอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์ทวัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไร,รยอยู่ใครดีใครชั่ว รู้กฎข้อกรรมว่าคนที่ดีที่ช่วนี่มีความสุขความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยนี่ถ้าเราได้ทิพยคุย,ยานอย่างเดียวเราได้ยานแปดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยานอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ใสำหรับกำลังใจในการได้าการปฏิบัตินี่เขาทำกันยังไง วิธีฝึกทิพยประยุคุยานนี่มีหลายแบบแบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสแล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะแต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียวนี่ว่ากันแค่ทิพยประยุคุยานกันก่อนนะ แล้วก็ใช้กําลังใจหม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนยิธิก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กันคือกําลังใจที่ทรงสมาธินะัามันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทำเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยอะอย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขาวิปัสสโกกว่าจะได้ไม่กรแสนลำบาก กำลังใจในใช่เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้นเหมือนกับงานที่เราทำอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนน,นอยากจะปั้นหมอ้ออยากจะปั้นตุม่มอยากจะปั้นน้ำให้เป็นตัวมันต้องใช้กำลังเท่ากันมีความขยันมันเพียรเท่ากันชั้นพระมีความพอใจเท่ากันวิริยะมีความเพียรเท่ากัน จิตตาเอาจิตใจจดจอ่อเหมือนกันมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงทิพยคุยานทิพยคุยานนี่ผมฝึกมาในด้านรัดแต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนะวไม่ว่าอี่าไหนฟัดหมดก็มาฐาน40่สบท่านถามผมดิกองไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี แริ่มมหาสิติปทีฐานนสูตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ไม่มีผมทำยังไงกับผมทำบา้บาๆบอๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจารณาทำงานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน ดูหนังดูภาพยนตร์หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐานฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะ ใช้จิตพิจรารณาว่าคนก็ดีสัตส์ก็ดีไอส้สีแสดงมหรสพกันอยู่และภาพที่มันเห็นนี่หรือวัตถุธ่าต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างพวกนักสนแสดงแหมเวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโกเป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขาดท่าทางหมอบราบขาบแกวกลัวกันเละเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ตอกแปลเข้าไปในโรงดีไม่ดีในะไอตัวนายเนะี่ยเป็นรูไหลของตัวกิขานี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพบตโกยานค่อยๆว่าบปทีละขั้นแต่ว่าท่านจย่าฝึกมโนยิทธิเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมามบัตถาว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสัทีไอ้ความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดนั้นเลิกกันสักทีถ้าได้มโนยิธิเขาแก้อารมกันข้างบนน้น่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึงแล้วแก้อารมไม่ง่ายใช้เวลาแปบ,บเดียวเดี๋ยวเดียว,เ,ยวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงมโนยิธิมาว่ากันที่ปิโยคุยานผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเม่คณิมิติตังมะอาอุกรำมังเมคณิมิจิตตังอุอะมะสังคังเมคณิมิติตังอะมะอ,อุกนี่เป็นแบบรัดครุมหมดวิชาแปดที่ตัดสินสมาทานกันนี่ถ้าทําอันนี้ได้ทําได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปหรือว่าจับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่เข้ามาในใจเสมอถ้าจิตไม่ว่างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนานี้มันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนี่ให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมานี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันเยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช่นะมันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกแล้วอยู่ในสมองถามว่ามันทํายากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีทีบาทศีลที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังมาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังมาษามนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวินยยอยู่ในใจจิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำภาวนาและภาพพระพุทธรูปรือภาพประสงค์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยม่ถูกแล้วไม่ถูกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้นี่มันถูกหรือไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กันสัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นขาดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวนาว่ายังไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นโบติไม่ยอมเปลี่ยนเด็กหดัดภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพประสงค์ที่เรากำหนดไว้ภายในอกและในสมองเราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิตไม่ๆม,มันก็ลำบากนิดหนึ่งไหมมันยากเกี่ยวกอะไรเอาจริงเอาจังนะ่ไม่มีอะไรจะยาก ไอ้ที่ยากมันเปนคนไม่จริงสักเีว่าอยากอย่างนั้นสักต้วอยากอย่างนี้ถ้าลงอยากแล้วพังไม่ต้องไปนั่งอยากไม่ต้องไปนั่งนึกมันเอามันเลยจิตปักคิดว่าพราะพุทธรูปองนี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึกนึกถึงเมื่อเวลาภาวนา เดินไปเดินมาไปบินทำบาตรทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่แต่ผว่างนิจจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดึ้นมานี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่ทักว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งและนึกถึงภาพพระนั่งแต่ภาพพระจยกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เห็นเราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปไกลเป็นภาพประสงค์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่างจะเป็นพระสีขาวสีดำทีแดงก็ช่างเราจับภาพพระนันให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถท่านจะเปลี่ยนภาพจะกระสายจะเปลี่ยนไปอย่างไงก็ช่างถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิเมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งที่ยู่ยานมันก็จะเริ่มเกิดถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะเป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูปบางทีก็เห็นเป็นนั่งบางเป็นนอนบางยาวภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึกเอาใจนึกเห็นไว้ไม่จะไปอวดวิเศษนะว่านั่นเป็นอุปาทานอนะุปาเทิน่ะในอวดดีไม่ว่าในอดเลวนี่สิมันระยำจำแบบจำแังเขาว่าให้ดีที่เขาได้มาเนี่ยเขาทำกันยังไงถ้าเราเก่งจริงๆเราไม่ต้องมาฝึกหรอก มันก็ดีมาตั้งแต่ท้องแม่แล้วไอ้อที่เขาทำกันได้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ถือว่าแม้มันเป็นอุปาทานนอย่างนั้นอย่างนี้โหที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทานตาที่เพ่งใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาอะไเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทานคำว่าอุปาทานน่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน แล้วเวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นยังก็เห็นเคยเห็นภาพเทวดาที่เขียนตามผนังบทไม่มีเสือ้อนางฟ้าไม่มีเสือ้อเทวดาไม่มีเสือ้ออารมณ์แวบ,บหนึ่งภาพลอยมาเทวดาไม่มีเสือ้อน,นี่นะตัวปาทานันให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงจริง จิตจับภาพพระเป็นปกติแต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมันสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธินั่นเป็นของแท้ไม่เช่าปาทานนะอันนี้ปพู้คนั้งด้านทิพย่ยุคยานก่อนแต่ว่าหากว่าท่านจะฝึกโมโนวิธิก็ต้องใช้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์มันต้องใช้เท่ากัน ั้งสี่อย่างนี้บอกแล้วสุขวิปัสสโกตวิโชชลาปิโยปฏิสัมพิทาประตใช้อารมณ์อย่างเดียวกันความเข้มแข็งของจิตเหมือนกันแต่เว้นไว้แต่จะเลือกทางเดินก็เท่านั้นนี่แต่หากว,ว่าภาคของท่านเข้าถึงอารมณ์อุปจารสมาธิตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพจิตเริ่มเป็นทิพ จะเริ่มมีอาการไหวตัวขึ้นมาในด้านลักษณะของที่เปจิคุยญานเดี๋ยวก่อนผมขอพูดต่อไปก่อนยังอธิบายแล้วตอนนี้ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็นมีสภาพผ่องใสใจจับได้เป็นปกติ คำว่าปกติจะนึกภาวนาขึ้นมาว่าไรนึกถึงเห็นภาพพระทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีนี่จิตต้องคล่องอย่างนี้นี่ตามมิสุทธิมักิวอาจิตต้องเป็นนวสีนวสีก็คือการคล่องถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์แห่งทิพยุพยานสามารถใช้ได้แล้ว เริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดีมีทีใช้ทำยังไงวันนี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิพยอยู่ขยานที่มันเกิดขึ้นอันดับต้นเวลามันเหลือนาทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนคือว่าเวลาเรานอนภาวนาไปเวลาภาวนานอนภาวนาจับภาพพระเลยไปพอใกล้จะหลับมันครื่องหลับเครื่องตื่น เมื่อตื่นขึ้นมาเครื่องหลับขึ้นตื่นไม่เต็มที่มันจะเกิดนิมิตแวบหนึ่งขึ้นปรากฏนิมิตนั่นจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้และจุดนั้นมันจะตรงอะไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ ก็ขอท่านหลายโปรดตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานเอ,อ้ขอโทษตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอธัธยาศัยทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าเวลามันหมดวันพรุ่งนี้พูดต่อกันใหม่